ขอกราสเรียดีนะครับผมของกราสเรีดีเอฟซีผู้ 4, มีกัดกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกท่านด้วยความเคารพนะครับของกราสเรีดีนะครับวันนี้นะครับจะมีทางหมู่พวกใหญ่สุรชาติเจ็ตอร์ฟอร์ดนะครับบ, 1, 3, รบ้านที่ห,หนึ่งหนึ่งสามมูเปลี่ยนบ้านทิเล็กจำบนพุทธิราชอันเภอส์ส่รนจำบนจำหม้อเรนเบอร์โทรก็0862415156วันนี้นะครับจะมีโอกาสได้จัดสงดด่งรถเจ็ตเตอร์เป็น6610นะครับ6610 ทีสามนี่ครับเป็นปลายทางอำเภอท่าบอ่อจังหวัดน้องคายซึ่งน้องผู้ที่มีโอกาสจะได้ซื้อคันนี้นะครับไปสบานยุเทศเกาหลีใต้นะครับไปอยู่ที่เกาหลีใต้แล้วก็ซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคันนี้ก็จะเป็นรถเช็คของเรานะครับบระกันเครื่องยนต์นานสามเดือนรายการเช็คมากมายะครายการเช็คมากมายคันนี้ก็จะเริ่มต้นแจ่นะครับเช็คระบบบุตก่อ,อช้างสองข้างใหม่นะครับ เช็คระบบบุญคอช้างสองข้างใหม่ค mm ัน hmm. น mm ี hmm. hmm. ้หม okay. so, mm ้อ hmm. น้ hmm. yeah, s <S um. ําใหม่นะครับหม้อน้ําใหม่นะครับทําเครื่องยนต์เปลี่ยนแบนใหม่นะครับคันนี้นะครับทําเครื่องยนต์เปลี่ยนแบนใหม่เช็คคำสั่งฉีดใหม่นะครับอ่าเช็คคำสั่งฉีดใหม่เปลี่ยนเอซใหม่เปลี่ยนกรองสลด์คู่ใหม่นะครับได้สตาร์ทใหม่นะครับได้สตาร์ทใหม่เปลี่ยนนะครับเพริคัสใหม่ลูกปืนคัสต์ตามเล็กตามใหญ่ใหม่นะครับคันนี้เปลี่ยนเพริคัสใหม่ลูกปืนคัสต์ตามเล็กตามใหญ่ใหม่นะครับเปลี่ยนสินคัาเบรกสองข้างใหม่หม้อเบรกสองข้างใหม่ เช็คระบบสินล้อหลังสองข้างใหม่นะครับเปลี่ยนสินล้อหลังสองข้างใหม่นะครับดูใกล้กันครับดูใกล้รับผมเปลี่ยนสินล้อหลังสองข้างใหม่นะครับหลับเฟืองท้ายใหม่น้ำมันหลีกใหม่สามถังเช็คระบบปั๊มแดงใหม่นะครับคันนี้ได้ปั๊มข้าวใหม่นะครับดูครับดูดูข้างๆงานเจอกข้างหลังข้างหลังข้างหลังเปลี่ยนปั๊มขาวใหม่นะครับอ่าปั๊มขาวใหม่กล้องเครื่ลีดใหม่นะครับน้ำมันหลิดใหม่สามถังนะครับคันนี้นะครับดูนะครับ ได้เบาะใหม่นะครับเบาะใหม่หลังคาใหม่นะครับเบาะใหม่ลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ถ้อยเสียใหม่นะครับบางคนหลังคู่ใหม่ขาดูเรื่นี้ครับผมเบาะใหม่ลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ร้อยยี่นะครับเอฟบีเบาใหม่ลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ถ้อยเสียใหม่นะครับบางคนหลังคู่ใหม่นะครับผม บ่อใหม่ลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่บังคุดหลังคู่ใหม่ยางหน้าใหม่นะครับยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่ยางใหม่เท่างสี่เส้นนะครับยางยี่ห้อดิสโต้ในครับฤด้านนี้พวงมาลัยชักข้างใหม่นะครับพวงมาลัยชักข้างใหม่ย้ายก๊องการใหม่นะครับกองการลูกใหม่นะครับย้ายก๊องการใหม่ก๊องการลูกใหม่นะครับระบบไฟระบบ สีที่ท้ายใหม่นะครับสายไฟเดือนใหม่นะครับมีไฟสูงไฟต่ำไฟแล้วขวาเราใช้ไฟสปอร์ตไลท์คันนี้ชุดใบมีดบวกคางห้างนะครับมาดูด้านนี้ครับลูกค้าสั่งเป็นหางห้าซีมทีนะครับเจียมๆนะครับผมหางห้าซีมทีสวยๆนะครับใบสวยกระถ่ายสวยใบเสียใหม่นะครับโซ่ข้างสองข้างใหม่แขนขวาซ้ายแขนบนขวาล่างซ้ายใหม่นะครับแขนกลางใหม่นะครับผม ตัวนี้เอกสารเล่มนี้เป็นพระบุญนะครับเป็นหางข้าของซีมทีเจ็มๆนะครับบางคนใหม่นะครับสวยๆได้กับการนี้นะครับแล้วก็ได้รับ้าใหม่ด้วยนะครับบู้น้ำใหม่ด้วยนะครับผมสนใจเจ้เตอรทักมาตามนี้ครับนี่ครับอ่าตามนี้เลย0 8 6 2 4 1 5 1 5 6สี่นะครับ0 8 6 2 4 1 5 1 5 6สองสนกปรดิมดีรับใช้ทุกท่านทุกความเข้าใจครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดหัวใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดไลค์ด, like, ด้วยนะครับผมผู้ใหญ่สุรชาติเท็คเตอร์ฟอ,อร์ดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเอกศูนย์แปดหกสองสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าหกนะครับคันนี้ปลายทางท่าบ่อหนองคายนะครับผู้จัดซื้ออยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะครับฝาก like, share, กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับผม